เดี๋ยวขอแวบดูข้อความนิดนึงก็แล้วกันนะฮะระหว่างนี้ครับน้องจูนนะฮะมีแฟนคลับนี่เข้ามาเยอะนี่คุณสุพลเขาบอกว่าทำไมอมรเทพบินสูงจังเลยครับ
ได้ครับ ครับ
อืม
มีทริคมีเทคนิคไหมฮะว่าทำไมบินสูงจังเลยฮะ
เออ
ส่วนมากก็จะเป็นแบบออกกำลังกาย ช่วงขามากกว่าครับทั้งที่ แล้วก็เล่น weight squat อย่างเงี้ยฮะช่วงที่เราจะใช้ต้นขากับขาเยอะครับ
อืม
มันทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงและทำให้เราโดดสูงได้กว่าเดิม
ครับอ๋อนี่ก็เป็นทริคเป็นวิธีนะ
อ๋อ เออเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ
แท็กติก
ใช่ครับ
คุณณัฐพลกล้าหาญนี่เพื่อนร่วมทีม
อ่า
บอกว่าพี่จูนล้างตู้เย็นเก่งมากเลยครับ
ครับ
อืม <laughs> ผมก็ตู้ที่บ้านพักสะอาดมาก FC ครับ
เออ
โอ้นี่พี่เจี๊ยบเขาชอบอย่างนี้นะฮะ
ใช่แล้วเขาแชร์ไปด้วยเขาแชร์ไปเขาบอกว่าไปพวกเราไปลุมกัดมันเขาขึ้นแคปชั่นไว้ที่เขาแชร์ไปอะจูน
อืม อันนี้น่ากลัวใช่ไหมฮะพี่เจี๊ยบ
คุณรุ่งทิวาเนี่ยเขาถามจูนว่าเรียนจบหรือยัง
อ๋อจบปีนี้ครับ
จบปีนี้
จบ ใช่ครับ
อืม
จบปตรีปีนี้ครับ
อืม
แล้วเรื่องฝึกงานนะครับจูน
อ๋อ ฝึกเออ ฝึกงานเหลืออีก2 วันครับแต่ตอนนี้ก็คือโควิดครับเขายังไม่ให้ผมไปฝึก
อ่า
<laughs> เหลือค้างแค่
<laughs>
โอ้เหลือ
เหลืออีก2 วัน
อีก2 วันเองเหรอ
เหลืออีก2 วัน
ใช่ครับจะครบกำหนดอะแต่เขายังไม่ให้ผมฝึกครับ
อืมเราก็ต้องรอก่อน
ก็เลยผ่าน
ก็ต้องรอ
อันนี้ไปก่อนลอง
เหมือนทีมฟุตบอลบางทีมอ่ะจูนเหลืออีกแค่2แมตช์ก็จะเป็นแชมป์มายังไม่ได้เป็นเลย
ครับ <laughs> ทีมอะไรพี่ทีมอะไรนะ
<laughs>
คุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆเลย
เออ แหมทีมลิเวอร์พูลนี่เองนะโอ้โหเหลืออีก2แมตช์ก็จะเป็นแชมป์ยังไม่ได้เป็นเลยฮะ
อืมจะถามน้องอมรเทพ ว่าสิ่งแรกที่พี่จะทำถ้าโควิดหายไปจากโลกคืออะไรครับ
ฟิตร่างกายก่อนฮะเดี๋ยว
เฮ้ย
ร่างกายจะมาไม่ทันเล่นฟิตเนสก่อนฮะเพราะตอนนี้
ครับ เออ
วิ่งอย่างเดียวก็ แขนหัวไหล่พวกอันเนี้ยฮะมันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ครับ
โอ้โห
อ๋อ
ดันพื้นอย่างเดียวก็ไม่โอเคไม่ถึงนะครับ
อ๋อวันนี้สุดยอดแล้วตอบแบบนักกีฬามืออาชีพ
นี่ เขาตอบแบบว่าทัศนคติเขาอะเขาคิดถึงทีมเป็นหลักไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเขารู้ว่าทีมอะยังมีภารกิจที่ต้องแข่งขันอยู่
อ่า อ่า ครับ ถ้า ถ้าเป็นเราตอบอะไรหมูกระทะ
โอ้โหหากินก่อนแล้วนะ
ปิ้งย่าง
<laughs> ออกเลยอัดอั้นไงเราต้องไป
เออ
อันนี้อันนี้
บุฟเฟ่ก่อนแล้วตอนนี้
ใช่ตอนนี้
เลือกลองนะพี่ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ
อ๋อเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนี่เห็นไหมสุดยอดทัศนคติดี
พอเล่นเสร็จแล้วค่อย ไปทีเดียวฮะ
เอ
เยี่ยมเยี่ยม
อมีคุณพีเอโรมเขาถามว่าอยากรู้แรงบันดาลใจในการเล่นวอลเลย์บอลของพี่จูนครับ
อ๋อแรงบันดาลใจที่ผมตั้งแต่แรกใช่ไหมครับก็คือผม มาเพื่อเรียนหนังสือให้จบครับ <laughs> ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
ครับ
ก็ อะอย่างอื่นคือ อย่างอื่นคือแบบไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังครับก็คืออยากเล่นวอลเลย์เพื่อเรียนหนังสือครับ
ครับ
อ๋อครับ
เออเขาเรียกว่าไม่เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นจุดพลิกผันแล้วกัน
อืม อืม
นะเราแค่เหมือนกับว่าเราอยากแค่เอาวอลเลย์บอลมาทำให้เราได้เรียนมีโอกาสได้เรียนใช่ไหมแต่พอมันมาขนาดนี้ก็ถือว่ามัน
อืม
มาเกินไกลกว่าฝันของเราด้วยซ้ำไป
เฮ้ยแต่ อ่ะอันนี้เป็นข้อแนะนำจากแฟนคลับที่เขาอาจจะดูอยู่เขาบอกว่าน้องจูนเนี่ยน่าจะจัดระเบียบร่างกายตอนขึ้นตีใหม่นะครับเผื่อมันจะทำให้กระโดดได้สูงขึ้นอีก นะฮะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ ก็คำแนะนำเราก็รับไว้นะฮะไปปรับไปจูนกันนะครับ
ครับ
นี่พี่เอ รู้จักพี่เอป่ะเอที่เป็นเล่นชายหาดนะฮะ จูนเขาบอกว่าเดี๋ยวเชิญจูนมาออกช่องผมด้วยนะครับนะฮะ
อ๋อ <laughs> เป็นเพื่อนกันนะฮะเป็นเพื่อนสมัยม.6
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อรุ่นเดียวรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ครับ
อืมอืม
เอที่อยู่
อ๋อที่คุยกันก่อน
ใช่ครับ
ที่คุยกับมันก่อน
ใช่ไหมเขาทำยูทูบเบอร์นี่
ทำ YouTube ด้วย
เอ
เออ
อ
ไปช่วยโปรโมทให้เพื่อนหน่อย
<laughs> ได้ได้ครับจัด
ครับ
ครับผม
ไปนะ
อ่ะคุณมีมีเนี่ยเขาบอกว่านอกจากวอลเลย์บอลแล้วชอบทำอะไรบ้างครับพี่จูน
อืม ชอบทำอะไรครับชอบ บางทีก็เล่นเกมครับไม่มีอะไรทำบางทีก็เก็บบ้านนะอยากหาอะไรทำที่แบบ ไม่ต้องอยู่เฉยๆอะครับพี่
ครับ
ก็คือแบบเห็นอะไรไม่ ระเบียบเนี้ยไม่เป็นระเบียบก็จะเดินเก็บเก็บกันเดียวฮะ เหมือนล้างตู้เย็นนะพี่
อืม เนี่ย
<laughs> ล่าสุด
เฮ้ยแสดงว่าเรื่องจริงนะเนี่ย
ไม่มีอะไรทำอยู่ในบ้าน
เอาเรื่องจริงสิ
เออที่เพื่อนๆแซวมาเนี่ย
ไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยล้างตู้เย็นบางทีก็เก็บกวาดบ้านเนี้ยฮะอะไรที่รกหูรกตาก็จัดการให้หมดครับทำให้เป็นระเบียบ
อ๋อ นะอ่ะมีคุณหนุ่มก็ถามมาครับจูนบอกว่าหลังจากเรียนจบเนี่ยมี plan ที่จะต่อทำงานอะไร
ตอนนี้ ว่าจะเรียนต่อครับพี่แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนครับ
อ๋อ
ก็จะต่อ
อ๋อ
เขาอยาก
ยังไงมาที่นี่แล้วก็เอาให้สุดเลยฮะ
ครับอยากต่อโทเลยใช่ไหมฮะ
ไปให้สุดเลยครับ
อืมอืม
ครับ
อ่าโอ้นี่ไฟแรงไฟแรง
อืม อ่ะ ก็มองเรื่องการเรียนเป็นหลักไว้ก่อนเนาะคุณโยเขาถามมาจูนบอกว่าเผาเพื่อนนักกีฬาพิษณุโลกที่สนิทหนึ่งคน
อ๋อที่สนิทเหรอครับ
ครับ
เผาเพื่อน
น้อง
<laughs> ใครดีครับ
น้องน้องก๊อตครับ
น้องก๊อต
โอ้มีอะไรจะเผาเขาอ่ะน้องก๊อตเนี่ยกิติทัศน์นวัดดี
กิติทัศน์กิติทัศน์
เผาเพื่อนเหรอ
อ่าใช่
เผาเพื่อนเหรอใครอ่ะพี่เจี๊ยบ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 
อ่า
เออพี่เจี๊ยบไม่เป็นเพื่อนนะพี่อ่ะเป็นหลวงพ่อด้วย
เอามีเรื่องอะไรจะเผาครับเอามีเรื่องอะไรครับจะเผา
อืม แกแกชอบ แกชอบพูดแล้วแกไม่ทำตามที่พูดอ่ะพี่
อ่า ครับ
บางทีก็ เนี้ยลงทีมอยู่เดียวเงี้ยพนันกันเนี้ยแล้วแกก็พนันนมเต้าหู้เงี้ยพวกผมชนะผมไม่ได้กินก็เลย ผมก็เลยถามว่าไหนนมเต้าหู้แกบอกเออไม่มีเชิดเดินหนีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ มีด้วย
ว่า
เอออันนี้เขา
พอเชิดหนีปุ๊บแล้วแก น่ะอาบน้ำแล้วแกจะไม่ชอบเอ้ยไม่ชอบใส่กางเกงในเวลาแกอาบน้ำเสร็จเนี่ยแล้วแกก็เดินมาหาผมแล้วแกจะแกล้งผมใช่ไหมครับจะเดินมาแกล้งผมปุ๊บผมก็ดึงผ้าแกหลุดออกมาหมดเลยเห็นหมดเลย
โอ้
เออ
เป็นคนเดียวที่ผมแกล้งแล้วแบบทุกคนถ่ายฮาหมดอ่ะ
เอออันนี้ก็เรียกว่าเผาจริงว่ะ โอ้โห โอ้เผาจริงว่ะ
แล้วแมตช์สุดท้ายที่เจอแอร์ฟอร์สอะจูนที่พี่เจี๊ยบเขาโกนผมมาแล้วเขาใส่ที่คาดผมด้วยจูนรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นภาพแบบนั้นฮะจูนฮะ
ครับ โอ้ใช่ใช่อันนี้อีกอย่างหนึ่งพี่ก็คือตอนก่อนลีกเริ่มอ่ะเขามานั่งผมกินข้าวแล้วเขาเดินมาพูดถ้าพวกมึงเข้า Diamond เอ้ย Final Four นะกูจะ
ครับ
skinhead กับพวกมึงเลยเหมือนพวกมึงเลยเขาบอกเงี้ย แล้วตอนเนี้ยชนะวิสาขา
ครับ
ชนะวิสาขาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาชนะอีกราชบุรีปุ๊บแบบหนึ่งนะฮะพี่เจี๊ยบเข้า
ครับ
Final Four แล้วนะแกก็บอกว่า
อ่า
อืมเออ skinhead ไหมเนี่ยแล้วผมตัดผมทรงทหารเนี้ยครับเป็นทหารกันก็เลยตัดปุ๊บแกก็บอกว่า
ครับ
เนี่ยพี่เจี๊ยบจะแข่งแล้วเนี่ยตัดเลย แกก็ทำเป็น นอนอ่ะนอนกลางวันอ่ะแกก็ไม่ได้ยินเลยแกก็นอนเฉยพี่เจี๊ยบตัดผมเร็วๆไม่ตัดโค้ชช้างเรียกขึ้นมาตัดเลย ไถหมดหัวเลยหัวจะเริ่มผมมีเงาน้อยอ่ะไถหมดเลยพี่ไม่เหลือเลยอ่ะ
โอ้ อ๋อตอนที่แรกกะชิ่งแล้ว ทีแรกกะชิ่งแล้ว
อืมกะตีเนียนกะ
ใช่
เออกะตี
ตีเนียน
แกกัด
เนียนละ
แล้วอ่ะ ประเด็นคือแกพูดให้ทุกคนได้ยินเลยครับว่าถ้าเข้า
อ่า
Final Four อะ
ครับ
แล้วทุกคนอยู่ครบกันหมดเลยไง
อ๋อ
แล้วพูดว่าจะ skinhead อ่ะ
ครับ
จำได้skinhead ไหมล่ะ <laughs> เหมือนที่เล่นกับไอฟอนนัดสุดท้ายอะ
อ่า เออสุดท้ายหนีไม่ได้
โอ้เรียบร้อย
หนีไม่ได้ฮะจับโกน
เขาเรียกว่าหนีเวรหนีกรรมไม่พ้นนะ <laughs> พี่เจี๊ยบ
เอออืม
บอกว่าใส่รองเท้าอะไรไม่ค่อยเหมือนใครเลยครับนะฮะ
อ๋อ ผมใส่ บางทีก็ใส่จอแดนครับบางทีก็ใส่เอซิกครับ
อืม
ครับ
ไนกี้จอแดน
มีวิธีเลือกไหมว่าต้องใส่รองเท้าแบบไหนถึงจะมีผลกับการแข่งขันกับการลงสนามมาจน
อ๋อ ผมไม่มีครับผมว่าผม save ตัวเองมากกว่าครับเพราะถ้าเป็นจอแดนเนี่ยข้างในมันคือกระโดดขึ้นไปปุ๊บเรากระโดดตี3 เมตรใช่ไหมครับแล้วเราน้ำหนักขึ้นกับน้ำหนักลงมันต่างกันนะน้ำหนักลงมันจะเยอะกว่าเนี่ยแล้วก็มันแรงกระแทกอะครับก็คือจอแดนอะมันจะ save แรงกระแทกไว้ตรงที่ฝ่าเท้าครับเพราะพื้นรองเท้ามันจะนิ่ม
อืม
แต่ถ้าผมใส่เอซิกเนี่ยก็คือมันเบาจริงแต่มันไม่ได้ save พื้นเท้าของเราอะครับพอเวลาลงมาทีไรอะมันจะเจ็บ
อืม
อันเนี้ยครับพื้นเท้าอะครับ
ครับ
อ๋อ
ของก็ข้อดี
ก็บางทีก็ใช่ครับบางทีก็ใส่ที่รองพื้นรองเท้าฮะที่รองพื้นรองเท้าครับ
นะฮะ ครับ
บางทีมันก็สูงเกินไปมันก็ไม่ถนัดครับ
อืม
มีคุณกิตติคุณเขาบอกว่าขอแมตช์ที่ประทับใจหน่อยครับ
อืม
อืม
เอา
เอาสโมสรก่อนไหม
สโมสรทีมชาติบอกไปแล้วไง
ทีมชาติบอกแล้วเอามาสโมสรกันไหม
แมตช์กับอินโดนีเซียสโมสรนี่อ่ะจูนเรื่องแมตช์ไหนดีฮะ
สโมสร ที่ประทับใจเหรอครับตั้งแต่เล่นมาใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ
อ่า
ที่ ประทับใจก็คือแมตช์ที่ผมเจอชลบุรีอ่ะปีที่พี่แขกมาเล่นด้วยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ที่พิษณุโลกได้แชมป์ครับแล้วแพ้ชลบุรี ที่บ้านนะฮะ
อืม
ที่พี่ทำข่าวผมอะแมตช์นั้นนะครับ
ครับ
อืม
อ๋อ พี่ไม่ได้ไปแบบนั้นอ่ะพี่สุไป <laughs> พี่สุกับพี่โบไป
ใช่ใช่ครับที่ทำข่าวอะครับพี่
อ่าเอาแบบนั้นพี่ไปเที่ยวลาวอยู่
ปีไหนไปเนี่ย
<laughs> ปี2016เลขสองใช่ไหมจูนที่เล่นใน
ใช่
ที่เล่นในบ้าน
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับผม
อ่านาราบอกว่าเมาส์แรงนะฮะเออแล้วปีนี้พี่นาราเขาไปไหนนะฮะจูน
พี่นาราทำงานกิจกรเอ้ยกิจการ <laughs> กิจเออ อะไรธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อไม่ได้เล่นแล้วปีนี้ ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออโอ้ยอย่างนี้ก็ไม่มี
แกจบปีที่แล้วครับ
ฮะ อ๋อเรียนจบไปแล้ว
อืม
แต่ถ้า ซุปเปอร์ลีกกำลังจะมาครับเตรียมเสริมนาราแล้วแต่ซุปเปอร์ลีก ไม่ได้จัดปุ๊บนาราไม่ได้มาเลยครับ
เออ เสียดายเลย
เออ แหม
อ่าไม่เลยไม่เห็นมีใครมา เขาเรียกอะไรนะ สะบัดผมในสนามเลย
ใช่ไม่มีเดินแบบให้ดูเลย เหงาอ่ะมาหน่อย
<laughs>
อืม นะ นี่คุณโยเขาถามเพิ่มเติมมาบอกว่าถ้าสมมุติเลือกทีมในฝัน7คนในประเทศไทยปลอไม่เอาทีมพิษณุโลกนะ
อ่า
อ่ะ ก็คือ7คนก็คือ 6
ลิเบโร่ด้วย
แล้วก็ลิเบโรด้วย
ได้ไหมพอได้ไหมจูน
อ่ะจูนจัดให้หน่อยสิ
ทีมในฝันนะฮะ
ครับ
ไม่เอาพิษณุโลก
อ่า
ไม่เอาผู้เล่นจากพิษณุโลก
ไม่เอาพิษณุโลกครับ
ครับ
อ่า
เอาตัวเซตก่อนแล้วกันตัวเซต
ตัวเซต ตัวเซต บุญยฤทธิ์ครับ
อ๋อ
นี่โอ้โหในฝันเลยเนี่ย
เพราะผมชอบ ผมชอบที่ตอนที่เขาดีใจอ่ะเขาจะอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้า แล้วแก้มเขาจะใหญ่ๆอะพี่ใหญ่ๆนะ ชอบชอบชอบเป็นคนที่ตลกชวน
เออเนี่ยผมนี่เล่นบทเลยไหม
ตลกเลยมา
เฮ้ยจูนพี่บอกอย่างนึงนะเราอ่ะ
ใช่ครับ
เปิดแล้วนะเราเปิดหัวแล้วนะแล้วอนาคตเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวพี่จะต้องไปดิวพวกนี้มานะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมใส่ก่อนได้เปรียบพี่
ใส่ก่อนได้เปรียบเลยนะตัวเซตบนบุญยฤทธิ์วงศ์ทรพี่
อ่า
ครับ
ฟุก อ่ะ
ใช่ครับ
ตัวบอลโค้ง
อ่าหัวเสาสองคน
หัวเสา สองคน
วันโค้งสองคน
ครับ
ก็คือชอบเหรอครับ หัวเสาคือเอาพี่แมนก่อน พี่แมนครับ
พี่แมนกฤษดา
พี่แมน
แก
เนาะ
ใช่กฤษดาสมคเนครับ
ครับผม
โอ้มีเหตุผลไหมฮะ
ชอบ มีครับแกชอบ ให้กำลังใจน้องๆตอนแข่งมากกว่าครับที่จะมาแบบอารมณ์เสียใส่ตัวเองเนี่ยประมาณเนี้ยชอบที่
อ๋อ
อ๋อ
แกเป็นผู้นำตอนแข่ง
ครับ
ด้วยกันเนี่ย
อ๋อไปที่แชมป์เอเชียพี่แมนเป็นกัปตันด้วย
อ๋อ แสดงว่าเรื่องฝีมือเนี่ยไม่ได้นับ
อ่า
เอาเรื่องให้กำลังใจ
ครับเรื่องการกระตุ้น
เอาเรื่องแบบองค์ประกอบในทีมมากกว่าพี่
เออ
เออในแบบ
เออ
อันนี้มากกว่าครับ
ครับครับอ่ะอีกคนนึงหัวเสา
หัวเสา เออ เป็นพี่แขกละกันครับ
อ่า
อืมพี่แขก
ครับ
ครับ
ทำไมต้องพี่แขกครับ
พี่แขก เป็นผู้นำที่ดีครับพี่
ครับ
ครับ
แบบมีอะไรที่แบบเราเสียผิดพลาดเนี้ยเขาก็จะเดินมาเดินมาแนะนำตลอดเวลาครับ
อืม
ตอนที่เวลาเล่นกับพี่เขาครับ
อืม
ครับ
ครับเนี่ยหัวสาวสองคนเลือกรุ่นพี่ทั้งสองคนเลย
อืม ครับ
แล้วก็เน้นพวกที่ถนัดให้กำลังใจด้วยเ
ครับ
อืม
ออ <laughs> อ่ะตัวโค้งมาแล้วสองคน
อ่าอันนี้เอาบีหลังแล้วกันอีกคนหนึ่ง
บีหลัง
ตำแหน่งเราอ่าตำแหน่งเราที่จูนต้องเป็นสำรอง
ตำแหน่งผมนะครับ <laughs> แต่อันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีประเด็นนะพี่ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มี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  ครับผม
เออผมชอบ ไอ้บอมครับบอมนี่ลา
อ่า
อ๋อ
มันชอบแกล้งดีครับเวลาอยู่กับมันสนุกครับไม่ค่อย
อืม
ซีเรียสไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่
เฮ้ยแต่คุณทีมในฝันคุณไม่เอาบีหลังที่เป็นไอดอลคุณมาอยู่ในทีมเหรอ
เอาในไทยแลนด์ลีกไม่ใช่เหรอพี่เฮ้ย
เออในไทยลีก
เออลืมไปได้ไงเนี่ยลืมไอดอลไปได้ไง
อ๋อ อันนั้น ข้อเสียเขาก็มีเยอะครับก็เลยเอาแบบดีๆมาก่อนนะ <laughs> เอาแบบสนิทที่เราแบบ
อ๋อ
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 โอเคโอเคโอเค
ใกล้ๆกัน
อ่าเลือกจักรภพนะ
อ่าจักรภพ
อ่า
ครับ
อ่าโอเค
นะครับ อ่ะตัว
บอลเร็ว
ตัวสั้นบอลเร็วสองคน
อ่า
วันเร็ว พี่มีนครับชอบพี่มีนครับ
ยามีน
ครับผม
ครับ
เออเออ
บัดดี้บัดดี้ครับบัดดี้ตั้งแต่มอาเซียนแล้วมาด้วยกัน
อ๋อ อ๋ออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอด
เขาไม่รู้เขาจะสนุกหรือเฮฮาพี่มีนก็ อย่างเงี้ยหน้าอยู่เงี้ย
ครับ <laughs> เขาเรียกว่าเคร่งขรึม
ใช่ครับ
อืมอ่ะ
พอเขาจะดีใจหรือเสียใจก็
เออ
ครับ
อ่ะอีกคนนึงล่ะครับ
เออ
อีกคนเดิมปีนี้เขาไม่ได้เล่นครับ
ครับ
แต่ชอบพี่หลิวครับ
อ๋อ
บอลสั้น
นี่
ที่กิตินนท์นามขุนทศนะครับ
ครับ
เออ
ก็
มี
สายบันเทิงดีฮะ
ครับ
อืม
เออ
เล่น
ฮัลโหล
เล่นอะไรมานี่ต่อมุกได้หมดเลยครับ
อืมสาย entertain สาย entertain
แต่ entertain
จูนเป็นเพื่อนเพื่อนกับเขาใน Facebook ไหม
เป็นครับ
เออเขาหงุดหงิดนะเมื่อเช้าเขาบอกว่าถ้าใครไม่กดไลค์เขาก็จะลบเพื่อนนะรีบไปกดไลค์แสดงตัวตนเขาด้วยนะ
โอ้โห
พี่เนี่ยเข้าไปกดไลค์แล้วไปคอมเมนต์ใน Facebook เขาเรียบร้อยแล้ว
โอ้
แสดงตัวตนไปแล้ว
โห
อืม
ขอโทษครับพี่หลิวขอโทษครับ
เอออ่ะสุดท้ายลิเบโร่ครับผม
ลิโบโลเหรอครับ
ครับ
ลิโบโลผมชอบ พี่ตีครับพี่มนตรีครับ
อ๋อมนตรีเนาะ
อืม
พี่ตรี
ครับใช่ครับเวลาเขาอันนี้ข้อดีคือเวลาเขา บอลจะเสียหรือจะได้อย่างเงี้ยเขาก็ดีใจหมดครับ
อืม
พูดปลอบนักกีฬาดีครับ
อืม
ก็เป็นแนวกระตุ้นที่ดีครับของทีมอะ
อ่า
มี
ที่กระตุ้นน้อง
ครับผม
มีเขาเรียกว่า inner ในการกระตุ้น action อะไรอย่างงี้นะในเกมเยอะ นะครับ
ครับ
อุ้ยทีมชุดนี้นี่น่ากลัวเหมือนกันนะออกนะไปเล่นไปนะแล้วรวมทีมกันนะ
ครับ อืม อืม
เออไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ฮาอย่างเดียว
เออ
ทีนี้
ฮาเดียวสายฮาอย่างเดียว
นี่นะสายให้กำลังใจกัน
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเรื่องว่ามีให้กำลังใจ
มีมี มีฮาอยู่หลายคนนะพี่แต่ไม่ค่อยฮากัน
ครับผม
แต่พอเล่นๆกันในกลุ่มเนี้ยฮา
เออหากระจาย
ฮาบ้านแตกอะครับ
ครับผม
คุณ ชนการบอกว่าก่อนการแข่งขันเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก่อนการแข่งขันเหรอครับ
ครับ
อืม ก็ครั้งแรกก็คือโค้ชจะ ชัวร์จะประชุมทีมกันก่อนครับแล้วก็ตอนเนี้ยพอโค้ชประชุมทีมเสร็จเนี้ยผมอะ จะเป็นผู้นำ ก็คือแบบตอนที่ผมไปอยู่ทีมชาติมาครับก่อนแข่งเนี้ยก็คือจะมีนักจิตวิทยามาพูดคุยให้ฟังอย่างเงี้ยว่าเราจะควรจะ พูดกับให้กำลังใจน้องยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เลย ก๊อปมาจาก ทีมชาติครับมาสอนน้องๆว่าเราจะทำยังไง
ครับ
จะให้เราเล่นได้ดีหรือช่วยกันเล่นเนี้ยครับ
อืม
เรียกประสิทธิภาพเราออกมาในตอนแข่งครับ
ครับ
อืม ผมชอบคำถามเนี้ย
คุณ อ่า
เออเหมือนเขาถามกันเองตอบกันเองเขาก็ถามว่าพี่จูนเนี่ยชอบผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วก็มีคุณ ก็มาตอบให้จูนเนี่ยชอบผู้หญิงอย่าให้เหลาเดี๋ยวจะแหลม
คุณเซเว่น อ่า อ่า
เออเฮ้ยหมายความว่าไงวะเนี่ย
ใช่อ่ะ
คุณเซเว่นไฟ นะฮะแล้วก็คุณ
เออ
ใช่
นานาก็ถามว่ามีแฟนยังจะจองให้ลูกสาวนะฮะ อ่าเอา
เออชอบผู้หญิงครับ
ไม่ ต้อง อ่า
ชอบผู้หญิง
ครับ
เออ
โสดครับ
อ่า
เอ้ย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 
<laughs> ตอบรอบเดียวตอบรอบเดียวพอแล้วพอแล้ว
ตอบรอบเดียวนะรอบเดียวนะเนี่ยคุณนานะเนี่ยเขาบอกว่าจะเดี๋ยวจะจองให้ลูกสาวเนี่ย
พอแล้วครับพอแล้ว
เออ
เอาแล้ว คือคุณนวถามว่าพี่จูนอยากไปเล่นลีกนอกไหมครับแบบลีกยุลีกญี่ปุ่นอินโดเวียดนามอะไรแบบนี้
อืม
เออ ก็ตอนแรกก็ฝันแค่เล่นลีกไทยนะครับแต่ตอนเนี้ยมันมาไกลแล้วพี่ก็อยากไปที่อื่นบ้างครับแบบต่างประเทศเนี้ย
ครับ อืม
ก็อยากไปครับแต่เผอิญปีที่แล้วอ่ะเขาติดต่อมาทางอินโดติดต่อมาแต่ไม่ใช่ตำแหน่งผมอะครับที่ผมเล่น
อืม
อืม
เพราะตอนแรกเขาติดต่อมาผมว่า เขาอะจะหาทีมให้ไปอยู่ทีม ที่อินโดแต่ เขาอะต้องการ คนตีโค้งแล้วคราวเนี้ยเขาติดต่อมาผิดคนครับผมอะเล่นบีหลังแล้วผมไม่ใช่โค้งนะครับ
อืม ครับ
เขาก็เลย ไม่ได้ติดต่อผมมาอีกครับ
อ๋อ
คนละตำแหน่งกัน
อืม
เออ
เฮ้ยเขาบอกว่ากว่าจะได้ร่างแบบนี้มาเนี่ยนานไหมคะซิกแพคอะไรเงี้ย
อืม
คุณนงนุชเขาถามมา
ยากครับพี่
ครับ
นานมากพี่
อืม
ก็ตั้ง โอ้โห เผื่อจะได้ซิกแพคมาก็เกือบ2 ปีครับเผื่อจะได้มา
ครับ
เฮ้ยมัน
แต่ถ้าปล่อยไป2 อาทิตย์นี่พุงก็ออกเหมือนกันนะพี่
อืม
อ๋อเหรอมีวิธีการไหมแนะนำหน่อยดิ
เอาจริงเหรอพี่ ก็เล่นหน้าท้องนี่แหละครับ
ครับ
ซิทอัพเงี้ยเหรอหรือว่า
ครับใช่พี่
ซิทอัพ
มันก็มีหลายๆท่าพี่ส่วนมากผมเวลาผมจะทำเนี้ยจะเล่นกล้ามท้องเนี้ยผมจะดูใน YouTube มากกว่าครับ
อืมอืม
เพราะ
อ๋อ
ครับผม
มันมีหลายอย่างที่เรา ไม่รู้จักเราก็ต้อง ค้นหาด้วยตัวเองพี่
อ่าคุณลุงที่ว่าถามว่าตอนไปแข่งพกอะไรในเป้บ้างคะ
อ่าฮะ ที่พกในเป้เหรอครับ
ครับ
จะมีถุงประคบเย็น
อืม
เวกระปุกเว รองเท้าอ c เซสซอรี่ปลอกแขนสนับเข่า
อ่า ครับ อืม
ถุงเท้าประมาณนี้ครับ
ครับ
ชุดแข่ง
อืมก็เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับต้องใช้
อ๋อ เออเอาไว้แข่ง
ในสนามแข่งอะไร บอกว่าในเขาถามว่าในทีมพิษณุโลกนี่มีฉายาเรียกกันไหมฮะ
เรียกเรียกทีมหรือว่าเรียกผมครับ
แต่ละคนอ่ะเออมีฉายาไหมแบบว่าในทีมอะไรเงี้ย
เออ ไม่ไม่มีนะครับพี่
ไม่มีนะ
อืมไม่มีไม่มี
ไม่มีเรียกกันนะไม่ค่อย
เออเรียก แต่ก็เรียกชื่ออย่างเดียวเนาะอ่าฮะ
เรียกชื่ออย่างเดียวครับ
ครับ
แต่ถ้ามีอยู่คนเดียวครับที่เรียก
อือฮึ
เพราะแล้วก็เรียกติดปากด้วย
ครับ
พี่เจี๊ยบขอโทษนะพี่เจี๊ยบเขาชอบพี่พอเขาพี่เจี๊ยบอะชอบใส่หูฟังใช่ไหมครับพอเรียกพี่เจี๊ยบไม่ค่อยได้ยิน
ครับ อ่า
พอเรียกไปเรียกมาสามสี่รอบไม่ได้ยิน
อ่า
เรียกปุ๊บขอโทษนะครับพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ
อ่า
ไม่ได้ยิน
ครับ
หัวล้านหันมาปุ๊บเลยพี่
<laughs>
เออขอโทษพี่ขอโทษก็มันเป็นเรื่องจริงอะพี่
โอ้ โอ้นี่วันนี้พี่เจี๊ยบโดนเยอะเนี่ย
เออ
โอ้ นี่คือพี่เจี๊ยบเขาแชร์คลิปไลฟ์นี้ไปด้วยแล้วก็บอกเดี๋ยวพวกเราไปรุมกัดมันแต่ตอนนี้เหมือนเขาเละเลยนะ
อืม เออ เขาเรียกว่าคาบ้าน
เหมือนเขาเละอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
อืม มีคุณบูรานที่ถามมาบอกว่านักวอลเลย์บอลหญิงชอบใครคะอ่า
นักวอลเลย์บอลหญิงเหรอครับ
ครับ
ชอบพี่ปื้มเหรอครับเออ
พี่หน่อง
พี่ไม่ไม่ <laughs> พี่กิฟต์ครับชอบพี่กิฟต์ครับ
อ๋อ ครับพี่กิฟ
อ๋อ พี่กิฟวิลาวัน
ครับ
พี่กิฟวิรวันโอเค
ใช่
อ๋อครับผม
นะฮะ ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับจูนนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ติดตามเราหน่อยทั้งเรื่องของโควิดด้วยทั้งเรื่องของทีมเราด้วยฮะ
อ๋อสำหรับ โควิดนะครับช่วยกันอยู่ในบ้านนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับช่วงนี้ก็
ครับ
ดูแล รักประเทศรักโลกด้วยนะครับเพราะโควิดมาแล้วนะฮะ
ครับ
<laughs> ก็หลังจากโควิดเสร็จเดี๋ยวก็ค่อยมารักทีมพิษณุโลกครับเพราะ Final Four ยังไม่จบ
อืม ครับ
ก็อยากให้ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับทีมพิษณุโลกวีซีครับ
ครับผม
แล้วก็แฮชแท็กวัยรุ่นครับทีมวัยรุ่นฮะ
อ่า โอเคโอ้สุดยอดนี่นะฮะ
ครับ เออ เฮ้ยเริ่มเป็นงานละ
เออ
เริ่มเป็นงานแล้วนะ
ครับ
เออเพราะเขาจะได้โดนสัมภาษณ์บ่อยนะเวลาแบบหลังแข่งจบอะไรเงี้ยเขาได้
อืม ครับ
MVP บ่อยไง
อืม
เริ่มได้ละเริ่มได้ละนะ
ขออีกอย่างหนึ่งได้ไหม
ครับ
ได้เลยได้เลย
ถ้า จะติดตามข่าววอลเลย์บอลก็ ติดตามทาง SMM Volleyball ที่เพจ
เฮ้ย
โอ้โห
นี้ได้นะครับ
เฮ้ยสุดยอดจริงต้องอย่างนี้สิจูน
แบบนี้รักตายเลยอย่างงี้
ปรบมือดัง
เอาแล้วใครอยากได้แก้วเยตินะครับแก้วลายน้องจูนสวยๆนะฮะทักไปเลยนะฮะ Facebook ของน้องจูนนะ
ทักแชทมาเลยฮะ อันนี้นะครับ
ๆครับ
เอาละมีทั้งแก้วเยติเก็บความเย็นลายพี่จูนมีทั้งเสื้อแฟนคลับพิษณุโลกด้วย
ครับ เสื้อ
แฟนคลับ
อ่า
นะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมด้วย
อืม
นะฮะลองไปดูรายละเอียดได้ในเฟซของพี่จูนอมรเทพได้เลย
ครับผมนะฮะ
นี่โชว์แก้วด้วยไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะฮะ
ครับผมเอาช่วยกันช่วยกันนะเขาอวยเราเราก็ต้องอวยเขาด้วย
ครับผม <laughs>
ช่วยช่วยกันพี่
ครับช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ดีดีดี นะฮะ อ่ะก็ยังไงก็ขอบคุณจูนมากๆนะฮะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันเนาะนะฮะวันนี้ก็โอ้โหชั่วโมงกว่าแล้วนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วย
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวให้จูนกลับแล้ว
ครับ
วันนี้นะฮะ อ่ะขอบคุณมากๆครับจูนครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะ